ครับสวัสดีครับคุณต่อยตอนแล้วนะครับที่ซ่อมตู้แช่สเตนเลสประตูเดียวนะครับที่มีปัญหาครั้งก่อนว่า ระบายความร้อนไม่ดีนะครับก็มีล้างไป แล้วก็เปิดใช้งานก็ปรากฏว่าทำความเย็นได้ดีประมาณ-5ได้แต่ว่าตอนกลางคืนแล้วปรากฏว่า กลายเป็นตู้ร้อนนะครับ เห็นลูกค้าบอกว่าขึ้นมา50 องศานะครับ น่าจะเกิดจาก ตัวตู้เนี่ยเก็บความเย็นไม่ค่อยอยู่นะครับหรือว่าความเย็นหายเร็วนะครับเนี่ย นี่นะฮะ อาจจะเกิดจาก นี่นะ บาน นี่นะฮะ ประตูนะครับประตูไอ้ ยางปิดนะครับเก็บความเย็นไม่อยู่นะครับ เลยทำให้ความเย็นเนี่ยหายเร็ว แล้วก็เคยทำให้คอมในสตาร์ทไม่ออกหรือกลายเป็นร้อนนะครับ ก็เลยเตรียมอุปกรณ์นี้มาเดี๋ยวต้องลองเปิดดูก่อนตอนนี้ปิดอยู่นะครับ กด Product นะฮะ เป็นชุดPotential Relay นะครับ เป็นพวก Relay Start แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ที่เป็น Timer มานะฮะ Solid Start Timer นะครับที่ช่างแมวเคยใช้ครั้งก่อน ก็จะมาใช้ตัวนี้อีกทีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ว่ามีตั้งเวลาได้นะครับ3 นาทีถึง6 นาทีตัวนี้ก็ตั้งไปเลย6 นาทีเลยนะครับ หน่วงเวลาก็เหมือนเดิมนะครับ in ก็ไฟเข้ามา โหลดก็เข้าคอย ตัวนี้นะครับจะต่อกับคอยแม็ก magnetic ชุดนี้นะฮะ อันเดิมนี่เขามีอยู่ตรงนี้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าน่าจะเสียแล้วนะเลยออกไปมั้ง สิ่งตัวนี้จะมีหน่วงอยู่นะครับเราก็จะวางนี่ ตั้งแถวนี้แหละ ต่อนี่คอมนี่เข้านี่นะครับ เพื่อชะลอ หน่วงเวลาคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวจะลองเปิดดูก่อน เราก็จะเปลี่ยนตัวชุด รีเลย์ใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ต่อตามเดิมครับนะฮะมีเบอร์อยู่นะครับ เพราะเก่าแล้วนะครับอาจจะสตาร์ทไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนี่นะ โอเคเก่าแล้วหลายปีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวช่างแมว เปิดเบรกเกอร์ดูอีกทีก่อนว่ายังทำความเย็นได้ปกติไหมนะครับ มันจะมีปัญหาถ้าเก็บความเย็น-5แล้วมัน ความเย็นหายเร็วนะครับจะมีปัญหา ทำให้เป็นอาการคอมสตาร์ทไม่ออกหรือว่าคอมย้อนกลับนะครับ ตีน้ำยาย้อนกลับนั่นเองนะครับเป็นไปได้หลายอาการเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ กระแสนี้ก่อน เปิดเบรกเกอร์อีกทีกันนะครับว่า ตอนนี้ยังทำงานได้ปกติไหมนะครับ ปัญหาคือความเย็นหายเร็วนั่นแหละนะครับ ก็เป็นไปได้เกิดจากขอบยางนะครับขอบยาง เนี้ยเก็บความเย็นไม่อยู่นะครับนี่ ให้ดูนะเนี่ยมันจะแหว่งนะครับ ทำให้ความเย็นหายเร็ว ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของตู้แช่สแตนเลสนะครับ เปิดเบรกเกอร์นะ ปั๊บ ลูกค้าบอกว่าขึ้น50องศานะครับ ขึ้นความร้อนเลยล่ะ โอเค รอหน่วง พัดลมคอยเย็นหมุนละ พอจะสั่นนะครับคอมยังไม่ทำงานนะรอดูก่อน ว่าคอมทำงานปกติไหมนะครับ รอหน่วง3 นาที 4 ชั่วโมงครับก็จะนานหน่อย รอดูก่อนนะว่าทำงานได้ปกติไหมนะครับ ไปอยู่ที่29 องศาอยู่ แต่ถ้าเขาปิดประตูแล้วตัวอื่นทำเนี่ย ความร้อนก็จะอบนะครับ เวลาเขาปิดร้านแล้วโอเค ทำงานนะครับ อยู่ที่6 แอมป์นะ 0.221 ดูก่อนว่าท่อร้อนหรือเปล่านะ น้ำยารั่ว รอดูก่อน โอ้ ท่อไม่ร้อนเลย แสดงมันรั่วออกตรงไหนบ้าง ไม่ร้อนเลยนะครับ แสดงว่าสตาร์ทไม่ออกแล้วก็ ปักปักปักย้อนออกนะ เข้าแล้วไปดูค่าน้ำมันกัน ดูคราบน้ำนะครับ นี่แสดงว่ารั่วแล้วครับ จะรั่วด้วยแล้วก็ รั่วก็เพราะนี่แหละ ไม่มี timer นี่แหละครับ ปัญหา ใหญ่เลย แปะไอ้ตรงไหนรั่วตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว มาหาคราบน้ำมันนะฮะ นี่ก็ไม่มี เดเออร์แคปทิว ต้องมีรอยรั่วแน่นอนนะฮะถ้าอย่างนี้ โอ้ย โอ้รั่วตู้รั่ว น้ำยาได้แป๊บเดียวนะครับหายหมดนะครับ ปล่อยร้อนก็ไม่เห็นค่าน้ำมันนะ อย่างนี้รั่วน่าจะรั่วนะครับรั่วด้วย แล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้แหละเก็บความเย็นไม่อยู่ แผงนี่ก็ล้างกริบแล้วนะไม่มีคราบน้ำมันนะตรงนี้ ต้องมองหาคราบน้ำมันว่ารั่วออกจุดไหน เดี๋ยวต้องปิดเบรกเกอร์ด้วย ดูช่องฟิตกัน โอเคครับนี่ก็แกะดู แผงคอยเย็นนะครับ ดูว่ามีคราบน้ำมันไหมเนี่ย อันนี้เป็น แบนเนอร์แคททิวนี่นะฮะฉีด2ก็3ผล ส่องดูคราบน้ำมันนะครับว่ามีคราบน้ำมันไหม มีนี่จะระเหยไปไหนเอ่ย ไม่ค่อยมีนะ ดูไม่มีนะมีมันจะมีคราบไหลลงมาตรงนี้นะฮะ เปิดเย็นก็ไม่มีคราบน้ำมัน ยังไงมันก็ต้องมีรอยรั่วนะ หรือว่าคอมเพรสเซอร์มีปัญหา ไม่น่าเสียนะคอม เติมนี่ก็หมดแล้วนี่ก็หมดแล้ว ไฟเย็นก็ไม่มีคราบนะครับ โอเค นี่ช่างแมวปลาเกตมาใส่นะครับ ก็น้ำยาเหลืออยู่นี่2 PSI ก็คือหมดนั่นแหละ ก็สังเกตตรงนี้ครับ จะมีเหมือนคราบน้ำมันนะ ไม่มีปุๆ คอมเพรสเซอร์มันรั่วเองว่ะ เป็นไปได้หมดแล้วครับเนี่ยสงสัยไปหมดตอนนี้ มันจะรั่วตรงสอน เดี๋ยวช่างแมวลองอัดน้ำยาแล้วหารอยรั่วดูนะครับเดี๋ยวกรีดนี้ กรีดท่อทั้งหมดนะครับ กรีดท่อทั้งหมดดูก่อนที่ดู ช่องฟิตก็ไม่มีอะไร คอยร้อนก็มองแล้วก็ไม่เห็นนะ ดูว่าตัวคอมเพรสเซอร์รั่วเอง มันก็หลายปีแล้วนะ แต่อาการนี้น่าจะรั่วแน่นอนนะครับ โอเคนะครับแต่น้ำยาเช็ครอยรั่วดูนะฮะ รั่วนะ น้ำยา13BA เข้าไปก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่เห็นรอยรั่ว สัก30-40 พอนะ แผงนี่อาจจะซึมก็ได้ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าซึมจุดไหนนะฮะ กระบอกท่อนี่แกะหมดแล้วนะครับ ต้องมีรั่วสักจุดแล้วครับ โอเค ว่าสอนรั่ว น้ำยาล้างจานเช็คดูกัน โอเคครับ เห็นแล้วนะครับนี่ ตรงนี้เลยนะครับ โอ้หัวสอนเลยนะครับ นี่นะ ตรงหัววาล์วสอนเลยนะรั่วนี่ แฉะตั้งเยอะเลย โอเคต้องเชื่อมเปลี่ยนสอนใหม่นะฮะ นี่ฮะรั่วเห็นเลยนะ แสดงว่ามีปัญหาตอนสตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วความเย็นหายเร็วแล้วก็ แรงดันกระชากนะครับ โอเค ต้องเพิ่มอุปกรณ์ต้องเชื่อมเปลี่ยนหัวสอน แวคคัมเติมน้ำยาใหม่นะครับ โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับแล้วก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์ชุดนี้ด้วยหน่วงเวลาด้วยเพราะมีปัญหาเวลากระชากนะครับความเย็น ย้อนกลับยังไม่ทันก็ทำงานก่อน โอเคเดี๋ยวปัญหาละติดตามตอนต่อไปครับ